คุณโยม การเป็นคนดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ใครทุกสิ่งทุกอย่างนะ เป็นคนดีก็ต้องรู้จักปฏิเสธเอาไว้บ้าง ดีให้ถูกที่ ดีให้ถูกคน ดีให้ถูกเวลา อย่าดีเกินไปจนเสียเปรียบเขา อย่าไปเสียสละจนเกินเหตุ เพียงเพราะอยากจะเป็นคนดี เราเนี่ยให้มันดีอยู่แล้ว แต่ให้เท่าที่อยากจะให้แค่นั้นก็พอ เพราะบางคนน่ะคุณโยมให้เท่าไรให้เท่าไรมันก็ไม่พอหรอก ฉะนั้นการเป็นคนดีไม่จำเป็นต้องให้ทุกสิ่งทุกอย่าง จงหัดปฏิเสธเอาไว้บ้าง ก่อนให้จะต้องพิจารณาให้ดีนะ เรานั้นจะได้ไม่ทุกข์ใจในการที่เรานั้นได้ให้เขาไป เจริญพร